ง่ายหนึ่ง
ตอนเจ็ดโมงครึ่งก็เลยพ่อแม่น้องมาน้องปากเขียวเลยก็ บอกรีบมา
อย่างนี้อย่างนี้เขาไอ้นั่นได้เหรอคะทำพิธีทางศาสนาได้เหรอ เดี๋ยวน้องมีฟัน
ควบกว่าได้
อยากให้น้ำตา
ตรงไหนเอามาจากไหน ออกส่งแล้ว อ๋อลูกนอนกลาง เรานอนคนละข้าง
เมื่อคืนผมให้ลูกผมนอนตรงกลาง
กัดได้เตะมากเลย อืม
ครับผมนอนข้างลูก
สามคนนอนด้วยกันเลยพ่อแม่ลูกเหรอ แล้วตื่นแล้วนอนตอนกี่โมงอ่ะเรา
ผมจะนอนไวหน่อยเพราะผมต้องทำงานขนส่งเข้างานเจ็ดโมงครับ
เออแล้วเราเรานอนก่อนแม่กับลูกใช่ไหม
ใช่
เออแล้วแล้วเราตื่นมาเห็นลูกตอนไหน
ตอนเช้าตื่นเห็นมาพร้อมแฟนผมเลย
เห็นสภาพแบบไหน
ลูกนอนอยู่แล้ว
ฮะ
ลูกผมนอนอยู่แล้วเรียกไม่มีสติ
นอนลักษณะนอนไง
นอนคว่ำหน้านอนคว่ำ
นอนปกติไหมลูกชลูกลูกลูกเราอะนอนคว่ำหน้าตอนเช้าเนี่ย
ไม่ไม่ปกติ
แล้วก่อนก่อนหน้านี้มีอาการอะไรเป็นอะไรไม่สบายอ่ะ
ใช่ครับตัวร้อนอ่ะ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม อืมเห็นบอกเราเพิ่งจัดงานวันเกิดให้ลูกไปเหรอ ฮะเพิ่งจัดงานวันเกิดให้ลูกไปเหรอ
เออ ใช่ครับวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับผม
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ลูกผู้หญิงครับ
อายุเท่าไหร่
หนึ่งขวบสามวัน
รักไหมลูกสาวคนเนี้ย
รักแล้วคนแรกครับ
อ๋อลูกคนแรกด้วย
ผมทำทุกอย่างเพื่อลูกผมคนเดียวครับ ผมผ่านได้ทุกอย่าง
อืม
ทำงานเลิกเที่ยว
อืม คือเพื่อลูกคนนี้เลยหวังมานานแล้วใช่ไหมลูกคนเนี้ย
อยากอยากให้ผมเลี้ยงผมเลี้ยงผม
นอนนอนไปเฉยๆ
ไม่แล้วเมื่อคืนน้องนอนตอนกี่โมง
นอนพร้อมหนูเลยตอนตีสาม
นอนตีสาม
พอน้องไข้ลดแล้วก็ยิ้มได้หัวเราะได้ปกติ
อ๋ออ๋อก่อนหน้านี้เป็นไข้เหรอ
ใช่แล้วหนูก็เป็นแค่วันเดียว
เป็นกี่วันแล้ว
วันเดียวเอง
เป็นเมื่อวานแค่วันเดียวหนูก็เลยให้กินยาเช็ดไข้แล้วก็วัดไข้แล้วพอไข้ลดปุ๊บหนูก็เลยปิดไฟนอนปกติ
นอนเลย คือนอนกับน้องอยู่
ใช่แล้วน้องก็นอนกอดหนูอยู่นอน
ที่ อืม
อ้อแออ้อแอกับหนูอยู่เลย
ตอนตีสามนะ
ใช่ตีสามตีสามครึ่งอ่ะนอนแล้วปิดไฟนอน
อืม
แล้วพออย่างนั้นก็นอนไปเลยอ้อแออ้อแอด้วยกัน แล้วก็นอนหลับแล้วพอเมื่อเช้าหนูจะตื่นมาล้างขวดนม แล้วน้องเหมือนนอนคว่ำหน้าอยู่หนูก็เลยนึกว่าน้องอ่ะ
ดิ้น
งอเงียแล้วนอนแบบปกติ
อ่า อ่า
หนูก็เลยพลิกหน้าน้องดูแล้วทีนี้น้องปากเขียวผิดปกติ หนูก็เลยรีบพามาเลย
น้องผู้หญิงผู้ชายลูกอะ
ผู้หญิงค่ะ
อายุกี่เดือนแล้วอายุอะไหร
ขวบสามเดือนขวบสามวัน
ขวบสาม ขวบสามวัน
ใช่
เพิ่งขวบเมื่อวันที่หนึ่ง
แล้วมีโรคประจำตัวอะไรไหม
หมอไม่เคยบอกว่าน้องมีโรคประจำตัว
ลูกเรา
แต่เขาไปไปอยู่
ไม่ตอนคลอดออกมาแข็งแรงปกติ
ปกติแข็งแรงดีน้ำหนักโอเค
แล้วก่อน ก่อนหน้านี้ก็กินกินอะไรปกติ
กินกินปกติ กินเยอะกินปกติ
อ๋อ มีแค่เป็นไข้เมื่อวานนี้เอง
ใช่เป็นไข้เมื่อวาน
ไม่มันเป็นโรคอะไรอยู่ด้วย
อืม
มันเป็นที่หมอเอาไปตก
หมอเคยตรวจไหมว่าลูกเรา
หมอหมอหมอเคยเจาะไขสันหลังแต่เขาบอกปกติดีไม่เป็นอะไร
ตอนตอนกี่โมงไอตอนตอนไหนที่เจาะไขสันหลัง
นานมากหลายๆเดือนมากเลย
ประมาณสักหกเดือนได้ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงสองเดือน
อ๋อสองเดือนที่แล้วเจาะไขสันหลังมา อืม
เพราะพอน้องรอบที่แล้วน้องอ่ะเป็นไข้แล้วน้องก็ชักเขาก็เลยเจาะไขสันหลังไป
อ๋อไอตอนที่เป็นไข้และชักเจาะไขสันหลังอะเมื่อสองเดือนที่แล้วถูกไหม
ใช่
แล้วก็จากนั้นจาก็ปกติ
ปกติดี
มามาเมื่อวานที่มีไข้
ใช่
แล้วก็นอนกับเราตอนตีสามครึ่ง
ใช่
เช้ามาเราก็เห็นลูกนิ่งไปแล้ว
ใช่
ตอนนั้นเราคิดยังไงอ่ะ
คิดว่าหนู จะไปหาหมออย่างเดียวสติหนูแตกไปแล้วตอนนั้นน่ะน้องมันไม่หายใจ
ลูก ก็คิดว่าลูกปกนอนปกติหรือไม่สบายหรือ
ใช่ ใช่ตอนนั้นอะปกติอะน้องจะทำอย่างนี้งงเงียแล้วเอาหน้าคว่ำตลอด
อ๋อปกติเลยคือนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วตื่นมางงเงียจะคว่ำหน้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม